ขณะที่หวังหยูมองไปรอบ ฮ่าฮ่าเสียงขี้เล่นดังขึ้นมา หวังฮยออยู่หันกลับไป แล้วเขาก็เห็นหลินจูถือถาดอาหารยืนอยู่ข้างหลัง คุณคิดว่ามันนับไหม ถ้าคุณว่ามันนับก็ได้ หวังหยูยิ้มกว้างๆแล้วนั่งลง หลินจูนั่งลงตรงข้ามเขาอย่างเป็นธรรมชาติ แต่หวังหยูสังเกตเห็นว่าหลินจูจ้องเขาด้วยรอยยิ้มแปลก ฮ่าฮ่าไม่ใช่ว่าผมหล่อมากหรอกนะ แต่คุณไม่ต้องมองผมแปลกๆขนาดนี้ก็ได้ หวังหยูพูดอย่างหงุดหงิด หลินจูกรอกตาใส่คนหลงตัวเอง ฉันแค่รู้สึกขำเฉย ฮ่าฮ่าผมขำมากเหรอ หวังหยูงง ฮ่าฮ่าเขาคิดว่าเขาไม่ใช่คนตลกนี่นา ที่ตลกไม่ใช่คุณ แต่เป็นจี้ป๋อชาง มันเกี่ยวกับเขายังไง ลินจูอธิบายว่า จี้ป๋อชางเคยมีฝีมือดี ในการฝึกความฟิตเขาอยู่ใน3อันดับแรก หรือแม้แต่หลังจากคุณ เขาก็อาจจะได้อันดับ 2 แต่เพราะเขาแข่งกับคุณทำให้เขาหมดแรงและสลบไป พอตื่นขึ้นมาเขาพบว่าได้อันดับสุดท้าย เขาโกรธจนร้องไห้ และไปขอร้องครูฝึก ขอโอกาสอีกครั้ง หวังหยูบ่นพึมพำ ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้แข่งกับเขา ผมแค่ต้องการอันดับหนึ่งเท่านั้น เขาคือคนที่ทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ เขาคิดว่าผมเป็นคู่แข่ง ลิ้นจูอดหัวเราะไม่ได้ หวังหยูไม่เคยเจอคนขี้โม้แบบนี้มาก่อน ว่าแต่หลังกินข้าวเสร็จ คุณจะไปท้าทายด่านต่อสู้จริงไหม ลิ้นจูถามด้วยความสงสัย ด่านต่อสู้จริงคืออะไร หวังหยูหยุดตะเกียบแล้วถามอย่างงง ฮ่าฮ่าวันนี้คนในโรงอาหารน้อยมาก เพราะส่วนใหญ่ไปท้าทายด่านต่อสู้จริงกันหมด คุณไม่รู้เหรอ ลิ้นจูมองหวังหยูอย่างประหลาดใจ ผมไม่รู้จริง ฮ่าฮ่าหวังหยูเกาหัวอย่างเขิน ฮ่าฮ่าผมหลับไปตื่นมาเที่ยงเลย แล้วก็มาที่โรงอาหารเลย หวังหยูเพิ่งรู้ตัวว่า ระหว่างที่เขาหลับ มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในค่ายฝึก ที่แท้คุณไม่รู้จริงๆสินะ ฉันยังนึกว่าคนเก่งๆจะออกโรงทีหลัง ลิ้นจูพูดไม่ออกเลย หวังหยูทำอะไรอยู่นะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ยังไม่รู้ ด่านต่อสู้จริงตามชื่อเลย คือสถานที่ฝึกต่อสู้จริงของผู้ฝึกในค่าย วันนี้ตอน9 โมงเช้าเพิ่งมีการประกาศโครงการนี้ ด่านต่อสู้จริงมีทั้งหมด9ด่าน แต่ละด่านมีอสูรกายทรงพลังเฝ้าอยู่ ถ้าฆ่าอสูรกายในด่านได้ก็ไปด่านต่อไป แล้วยังได้คะแนนด้วย ผ่านด่านแรกได้200คะแนน ด่าน2 400คะแนน ด่าน3 600คะแนน ด่าน4 800คะแนน พอถึงด่าน5คะแนนเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว สูงถึง 1,500 คะแนน ด่าน6 2,000 คะแนน ด่าน7 2,500 คะแนน ด่าน8 3,000 คะแนน ด่าน9ถึง 4,000 คะแนนเลย ลิ้นจูนับนิ้วพูดไป หวังอยู่เห็นตาของลิ้นจูเป็นประกาย เหมือนคนบ้าคลั่งเงิน แต่พูดตรงๆ นะ รางวัลคะแนนเยอะขนาดนี้เขาก็อยากได้เหมือนกัน ตบ หวังอยู่ตีตะเกียบลงบนโต๊ะ อะไรกันหลินจูตกใจ ข้าวนี้ไม่กินก็ได้ หวังอยู่บอกว่าตอนนี้เขาอยากลองด่านต่อสู้จริงแล้ว อยากไปลองด่านนี้เดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องรีบด่านมันไม่ง่ายขนาดนั้น ฉันได้ยินจากคนในหน่วยท้าทายว่า อสูรกายในด่านแรก ฮ่าฮ่ามีพลังตั้งแต่ระดับเงิน1ถึงเงิน9ดาว พอถึงด่าน5เป็นอสูรกายระดับทองเลย ไม่ใช่คนธรรมดาจะท้าทายได้ ลิ้นจูหยุดไปครู่หนึ่งแล้วนึกอะไรขึ้นได้ บอกหวังอยู่ว่าคุณน่าจะไม่ใช่คนธรรมดา หวังอยู่นิ่งไป ฉันหมายถึงคุณไม่ใช่คนธรรมดาแบบทั่วไป หวังอยู่ยิ้มแห้ง ฮ่าฮ่าลิ้นจูอายเลย ฉันหมายถึงคุณน่าจะไม่อยู่ในกลุ่มนั้น การท้าทายอสูรกายระดับทองยังมีหวังอยู่ ขอบคุณที่มองผมสูงขนาดนี้ หวังอยู่ไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดี กินข้าว ฮ่าฮ่าลิ้นจูก้มหน้ากินต่อ กฎของด่านต่อสู้จริง คือทุกคนสู้ของตัวเอง ไม่ต้องไปแย่งใคร อสูรกายก็เหมือนข้าว เป็นของแข็งไม่กินอิ่มจะมีแรงสู้ได้ยังไง ลิ้นจูตักหมูผัดใส่ปาก หลับตาด้วยความสุข หอมจริง ฮ่าฮ่าหวังยูสังเกตว่าหลินจูมีสองอย่างเด่นๆ คือข้าวกับเงิน หลังกินข้าวเสร็จ หลินจูพาหวังยูไปที่ด่านต่อสู้จริง ที่นี่เป็นเขตใหม่ หวังยูไม่เคยมาก่อน เรียกว่าด่านแต่เหมือนสนามกีฬามากกว่า แต่นักเรียนเข้าไปไม่ได้ตามใจ ต้องลงทะเบียนก่อน ตอนนี้ข้างนอกด่านต่อสู้จริงมีนักเรียนเยอะมาก เกือบทุกคนที่มาก็มา หวังยูยังเห็นบางคนพันผ้าพันแผล มีรอยเลือดจาง ฮ่าฮ่าแปลว่าบาดเจ็บตอนฝึก ค่ายฝึกเหมือนสนามรบ หวังยูตระหนักว่าคำพูดของเจ้าหูจีไม่ใช่แค่พูดเล่น เขาจริงจังที่จะฝึกนักเรียนให้หนัก เห็นหน้าจอนั่นไหม มันบันทึกคะแนนของทุกคนในค่ายฝึก ทุกคะแนนของทุกคน ใครอยู่อันดับท้ายสุด หลัง7 วันจะถูกคัดออกอัตโนมัติ ลิ้นจูยื่นนิ้วเรียวชี้ไปทางหนึ่ง หวังยูมองตามไป ที่ด่านต่อสู้จริง มีหน้าจอขนาดใหญ่ตั้งอยู่นอกด่าน บนนั้นแสดงตารางง่าย ฮ่าฮ่าคอลัมน์แรกคืออันดับ คอลัมน์ที่2คือชื่อ คอลัมน์ที่3คือคะแนน หวังยูสังเกตว่า อันดับ1คือหลงเทียนอ้าว คะแนนตอนนี้ 2,200 คะแนน อันดับ2คือหานตง คะแนนก็ 2,200 คะแนน อันดับ3ชื่อหวังเจียงไห่ หวังยูไม่รู้จัก คะแนน 2,100 ส่วนหวังยูหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอตัวเอง แต่กลับเห็นกู้เทียนหยวน คะแนน 2,100 อันดับที่ 10 ส่วนลินจูอยู่อันดับ 22 คะแนนสูงถึง 2,000 ไม่แปลกที่บอกว่าเป็นค่ายฝึกของอัจฉริยะ ในค่ายฝึกเต็มไปด้วยคนเก่ง ฮ่าฮ่าคำพูดนี้ไม่เกินจริง คนที่หยุดที่ด่าน 5 คือคนที่ชนะอสูรกายระดับเงิน 9 ดาวได้ วัยนี้มีฝีมือแบบนี้ไม่ธรรมดา ถือว่าเก่งมาก หวังอยู่ไม่ได้ดูถูกคนอื่น แม้เขาจะเก่งแต่ก็ไม่หยิ่ง ลิ้นจูดูอ่อนแอ แต่ฝีมือก็ไม่ธรรมดา ถ้าอยู่ในกลุ่มล่าอสูรเมืองฉิน เธอเป็นรองหัวหน้าได้เลย เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ ลิ้นจูสังเกตสายตาของหวังยูเปลี่ยนไป เธอยิ้มแล้วบอกว่าหาตัวเองในอันดับต้นๆไม่เจอใช่ไหม ตื่นมาพบว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่า หวังยูส่ายหัวมีอะไรกันล่ะ การตามหลังแค่ชั่วคราว พอผมลงสนามท้าทาย การตามทันเป็นเรื่องแค่ไม่กี่นาที ด่าน 5 คืออะไร หวังอยู่ไม่รู้ แต่เขามั่นใจมาก ถ้าผ่าน4ด่านแรกได้ เขาจะกลับมาอันดับหนึ่งได้ง่าย ฮ่าฮ่าหวังอยู่หาอันดับตัวเองไม่เจอเหรอ คุณควรดูจากล่างขึ้นบน เดี๋ยวก็เจอตัวเองแหละ ตอนนั้นเอง เสียงที่ไม่น่าฟังดังขึ้น หวังอยู่ขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาเห็นกู้เทียนหยวน หลงเทียนอ้าวมากับคนกลุ่มหนึ่ง เดินฝ่าฝูงชนมาหาหวังอยู่ พูดถึงอันดับ ใบหน้าของกู้เทียนหยวน เต็มไปด้วยความภูมิใจที่ซ่อนไม่อยู่ เห็นหวังอยู่อยู่อันดับ 87 กู้เทียนหยวนรู้สึกสะใจ ถูกหวังหยูกดอยู่นาน เขารู้สึกว่าตัวเองพลิกเกมได้สักที อะไรกันล่ะ หวังหยูยังไม่ได้ท้าทายด่านต่อสู้จริงเลยนะ เขาผ่านด่าน 3 ได้ก็แซงคุณแล้ว ไม่สิหวังหยูมี 1,300 คะแนนแล้ว ถ้าผ่านด่าน 3 เขาจะกลับมาอันดับหนึ่งได้ ยังไม่ทันที่หวังหยูจะพูด ลิ้นจูทนไม่ไหวแก้ต่างให้หวังหยู เห็นหน้าตัวเองของกู้เทียนหยวน เธอโมโหแทน พอหลินจูพูดแบบนั้น รอยยิ้มของกู้เทียนหยวนหายไปทันที แล้วยังไงล่ะ พี่ชายผมกำลังจะทะลุระดับใหม่แล้ว ถึงตอนนั้นพลังจะเพิ่มขึ้นมาก เขาจะผ่านด่าน 6 ด่าน 7 ได้แน่ กู้เทียนหยวนรู้สึกว่าเขาสู้ไม่ได้ เลยยกหลงเทียนอ้าวมาอ้าง อะไรนะ ลิ้นจูตกใจหลงเทียนอ้าวจะทะลุระดับแล้วเหรอ ต้องรู้ไว้ว่า อัจฉริยะอย่างหลงเทียน เอ็น พลังจะพุ่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด ถึงตอนนั้น ครูฝึกในค่ายหลายคน อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลงเทียนอ้าวแล้ว หวังหยูจะกดหลงเทียนอ้าวระดับทองได้ไหม ลิ้นจูอดห่วงหวังหยูไม่ได้ หวังหยูได้เปรียบเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่ คนที่ยิ้มได้ถึงที่สุดคือราชา หลงเทียนอ้าวพูดอย่างมั่นใจจำคำพูดคุณก่อนหน้านี้ได้ไหม ผมว่านั่นเหมาะกับผมตอนนี้มาก ผมไม่เห็นคุณเป็นคู่แข่ง ผมแค่ตามหาอันดับหนึ่ง หวังหยูสัมผัสได้ว่า หลงเทียนอ้าวเปลี่ยนไปจากก่อนหน้า ไม่เบาๆแบบเดิมแล้ว เขาโตขึ้นเยอะ ความพ่ายแพ้ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำลายเขา แต่กลับทำให้เขาเติบโต และพลังวิญญาณที่กำลังจะทะลุระดับทำให้หลงเทียนอ้าวมั่นใจมากขึ้น ดีงั้นเรามาดูกันว่าใครจะยิ้มได้ถึงที่สุด หวังหยูยิ้มบาง ฮ่าฮ่าหลงเทียนอ้าวอยากแข่งก็ดี เขาจะได้มีโอกาสกำจัดหลงเทียนอ้าว ถ้าเขาเป็นเต่าหดหัว เขาจะไม่มีโอกาสเลย พอหลงเทียนอ้าวและกู้เทียนหยวนจากไป หวังหยูรู้สึกว่าได้เวลาแล้ว ถึงตาผมไปท้าทายด่านบ้าง พูดจบหวังหยูเดินไปที่จุดลงทะเบียน ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย 10 นาทีต่อมา ครูฝึกเรียกชื่อ หวังหยูเดินเข้าไปในด่าน พี่ชายหวังหยูเข้าไปแล้ว กู้เทียนหยวนมองตามหลังหวังหยูกำหมัดแน่น ผมเห็นแล้วหลงเทียนอ้าวดูเฉย ฮ่าฮ่าพี่ชายคิดว่าหวังหยูจะผ่านได้กี่ด่าน กู้เทียนหยวนถามอย่างสงสัย หลงเทียนอ้าวไม่ได้ตอบทันที แต่ครุ่นคิดคำถามของกู้เทียนหยวน ผ่านไปครู่หนึ่ง หลงเทียนอ้าวถอนหายใจ พูดช้าๆว่าแม้เราจะเป็นศัตรูกับหวังหยู แต่ผมต้องยอมรับว่า ไอ้หมอนี่มีฝีมืออยู่บ้าง ผมเคยสู้กับเขา พบว่าร่างกายแข็งแกร่งเกินไป น่าจะถึงระดับทองแล้ว พลังก็เยอะเกินคาด คาดว่าพลังต่อสู้จริง ๆ อยู่ที่ระดับทอง ด่านสี่แรกน่าจะไม่ยากสำหรับเขา ไม่มีอะไรยากเลย ด่าน 5 เป็นบอส เป็นอสูรกายระดับทองแล้ว แต่แค่ทองหนึ่งดาว หวังหยูน่าจะชนะได้ เขาเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ กู้เทียนหยวนตะลึง เขาไม่คิดว่า หลงเทียนอ้าวจะยกย่องหวังหยูสูงขนาดนี้ คุณคิดว่าผมกับหานตง ตอนสู้กับหวังหยู เราเก็บแรงไว้เหรอ หลงเทียนอ้าวพูดอย่างจริงจัง ไม่เลยหวังหยูมีพลังระดับทองแน่นอน แต่พูดถึงตรงนี้ เสียงของหลงเทียนอ้าวหยุดชะงัก แต่ยังไง กู้เทียนหยวนถามต่อ แต่ด่าน 5 น่าจะเป็นขีดจำกัดของหวังหยูแล้ว ตามสไตล์ของค่ายฝึก ด่าน 6 น่าจะเป็นอสูรกายระดับทอง 3 ดาว พลังมากกว่าทอง 1 ดาวหลายเท่า หลงเทียนอ้าวพูดต่อ และความเก่งของอสูรกาย ไม่ใช่แค่ร่างกายแข็งแกร่ง พวกมันใช้เวทมนต์ได้ด้วย หวังหยูพลังเยอะ ป้องกันสูง แค่เวทมนต์อ่อนแอ หรือลดพลังป้องกัน เขาก็จบเฮ เจออสูรกายเก่ง ฮ่าฮ่าเขาโดนยำแน่ เพราะงั้น ผมฟันธงว่าเขาหยุดที่ด่าน 6 กู้เทียนหยวนพยักหน้าด่าน6เหรอก็รับได้อยู่ ดีกว่าบอกว่าหวังอยู่ผ่านหมดทุกด่านเลยคุณหลงถ้าคุณทะลุระดับทองคุณจะผ่านได้กี่ด่านตอนนั้นคนข้างๆหลงเทียนอ้าวถามด้วยความสงสัยหลงเทียนอ้าวยิ้มอย่างมั่นใจก่อนด่าน8ผมไม่กลัวอะไรเลยด่าน8ตามที่ดาวอสูรกายในด่าน7น่าจะเป็นระดับเพชร5ดาวคุณหลงทะลุระดับแล้วจะต้านทานของแข็งแบบนี้ได้เลยคุณหลงบอกว่าหยุดก่อนด่าน8แปลว่าเขาผ่านด่าน7ได้นั่นหมายความว่าพลังของคุณหลงจะเกินทอง5ดาว เจ๋งมากคุณหลงขอให้ผมกราบคุณหน่อยเถอะรอบๆหลงเทียนอ้าวทุกคนตะลึงและชื่นชมบางคนถึงกับยกย่องตอนนั้นหวังอยู่เข้าไปในด่านแล้วเรียกว่าด่านแต่เหมือนสนามกีฬามากกว่า3ด้านเป็นกำแพงสูงด้านหน้าของหวังอยู่เป็นประตูเหล็กสีดำขนาดใหญ่ประตูยังไม่เปิดหวังอยู่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรแต่เขาได้ยินเสียงคำรามโกรธฮ่าฮ่าชื่อนักเรียนตอนนั้นเสียงดังขึ้นในที่ว่างเพื่อยืนยันตัวตนของหวังอยู่หวังอยู่ตอบแล้วผ่านการตรวจสอบกรุณานักเรียนยืนตรงกลางเวทีและผสานวิญญาณเสียงนั้นยืนยันผ่านแล้วหวังอยู่เดินไปตรงกลางตามคำสั่งแล้วผสานวิญญาณบูมพลังเต็มเปี่ยมไหลผ่านร่างกายอีกครั้งทำให้หวังอยู่ยิ้มออกมา นับถอยหลัง10วินาที10วินาทีต่อมาจะเริ่มการต่อสู้19 8 7 6 5 4 3 2 1เสียงนับจบ ประตูเหล็กที่ปิดแน่นเปิดออกแล้วหวังอยู่เห็นร่างสูงประมาณ5 เมตรร่างสีดำพุ่งออกมาเหมือนรถบรรทุกที่เสียการควบคุมเขี้ยวที่น่ากลัวฟันคมกริบเกล็ดสีดำนี่คืออสูรกายพลังหยาบระดับเงินบูมบูมบูมทุกก้าวของมันพื้นสั่นสะเทือนถ้าเป็นคนธรรมดายืนอยู่ตรงนี้คงล้มไปล้มมาแต่หวังอยู่ไม่ใช่คนธรรมดาเจออสูรกายพลังหยาบที่ดุร้ายเขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเหมือนลูกธนูที่พุ่งออกจากคันโจมตีก่อนเลยบูมวินาทีต่อมาหมัดขวาของหวังอยู่กระแทกหัวของอสูรกายพลังหยาบเต็มฮ่าฮ่าแกรกหัวของมันหมุนไป360องศาคุณค่าอสูรกายเงิน1ดาวอสูรกายพลังหยาบได้พลังวิญญาณ100คะแนนสำเร็จการฆ่าหวังอยู่ได้รับผลตอบรับทันทีทำให้พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นใกล้ระดับเงินมากขึ้นการทะลุระดับเงินไม่ไกลแล้วหวังอยู่คิดหวังอยู่ผ่านด่านแรกแล้วจะท้าทายด่าน2ต่อไหมอสูรกายพลังหยาบถูกหวังอยู่ต่อยตายในหมัดเดียวทันทีที่มีโครงกระดูก 5-6 ตัวเข้ามาลากอสูรกายพลังหยาบออกไปพร้อมกันนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นต่อหวังอยู่ตอบโดยไม่ลังเลเขาอยากรู้ขีดจำกัดของตัวเองถ้าได้ก็ผ่านให้หมดเลยเริ่มนับถอยหลัง10วินาทีต่อมาเริ่มท้าทายด่าน2 19 8 7เสียงนับถอยหลังดังขึ้นหวังอยู่ยืนตัวตรงดูสง่างามสายตาของเขาคมกริบเหมือนดาบที่กำลังจะออกจากฝักผมยาวปลิวไหวโดยไม่มีลมบูมประตูสีดำเปิดอีกครั้งอสูรกายด่าน2เดินออกมาอสูรมีดหวังอยู่มองมันชื่อหนึ่งผุดขึ้นในใจร่างของอสูรมีดสูงใหญ่และแข็งแกร่งกล้ามเนื้อแน่นเหมือนหินแกรนิตผิวของมันเป็นสีเทาเข้มแปลกฮ่าฮ่าดูดซับแสงได้ให้ความรู้สึกเหมือนผิวด้านแขนทั้งสองเหมือนมีดโค้งขนาดใหญ่สะท้อนแสงเย็น ฮ่าฮ่ามีดโค้งทั้งสองคมมาก สะท้อนแสงเย็น อสูรมีดขยับแขนอย่างสบาย ฮ่าฮ่าทำให้เกิดเสียงลมแหลม เหมือนเคียวของยมทูต มนุษย์ฉันจะหั่นแกเป็น8 ชิ้น ขณะที่หวังหยูมองอสูรมีด ดวงตาสีแดงของอสูรมีดก็มองหวังหยู เมื่อยืนยันกลิ่นวิญญาณของหวังหยูอยู่ที่เงิน9ดาวเท่านั้น ปากของมันอ้ากว้าง เผยฟันแหลมคม พูดอย่างชัดเจน ยังไม่ทันพูดจบ อสูรมีดโจมตีทันที การโจมตีของอสูรมีดรวดเร็วและรุนแรง การเคลื่อนไหวเหมือนสายฟ้า เร็วจนมองไม่ทัน หวังหยูตอนเรียน เรียนรู้เกี่ยวกับอสูรมีด อสูรมีดระดับเงิน ความเร็วสูงถึง100 เมตรใน2 วินาที มีดที่แขน ตัดชุดเกราะระดับเงินได้ง่าย ฮ่าฮ่าแม้แต่อาวุธระดับเงิน ก็รับมือแขนของอสูรมีดได้ไม่กี่ครั้ง ในบรรดาอสูรกายอสูรมีดโจมตีไม่เบา แต่เมื่อเผชิญหน้าหวังหยูจริง ฮ่าฮ่าพบว่าอสูรมีดไม่ใช่แค่เร็ว แขนคม แต่พลังก็มหาศาล ทุกก้าวของอสูรมีดทิ้งรอยลึกบนพื้น รอยเท้าชัดเจน อสูรมีดมีประสบการณ์ต่อสู้สูง กลัวหวังหยูคาดเดาการโจมตี มันเปลี่ยนตำแหน่งตลอด ทำให้ยากต่อการจับทาง อย่างไรก็ตามเจอการโจมตีดุเดือดของอสูรมีด หวังหยูกลับดูสงบ สายตาของเขาเรียบเฉยเหมือนน้ำ ไม่มีความตื่นตระหนกเลย เมื่ออสูรมีดพุ่งมาด้วยความเร็วสายฟ้า หวังหยูแค่หลบเบา ฮ่าฮ่าก็หลบการโจมตีของอสูรมีดได้ง่าย ฮ่าฮ่าการเคลื่อนไหวของเขาคล่องแคล่วและสง่างาม เป็นไปได้ยังไง อสูรมีดตกใจ มันออกแรงเยอะมาก การโจมตีที่มั่นใจว่าจะโดน ถูกหลบได้ง่าย ฮ่าฮ่าแต่หวังหยูฉวยโอกาสนี้ โจมตีกลับทันทีโดยไม่ลังเล ความเร็วของเขาเร็วสุด ฮ่าฮ่าหมัดเหมือนสายฟ้า กระแทกอสูรมีดเต็ม ฮ่าฮ่าหมัดนี้พลังมหาศาลทำให้อสูรมีดกระเด็นไป อสูรมีดกลิ้งไปในอากาศหลายตลบ แล้วตกลงพื้นอย่างแรง หวังหยูไม่ให้อสูรมีดได้พักหายใจ เขาพุ่งไปทันที โจมตีด้วยหมัดกลับ การโจมตีนี้พลังยิ่งกว่า โดนตรงหัวใจของอสูรมีด ทะลุหน้าอกของมัน ถึงหัวใจเลย อาก อสูรมีดกรีดร้องอย่างน่าสังเวช ดิ้นไปมา2-3 ครั้งแล้วนิ่งไป คุณค่าอสูรมีดเงิน2ดาว ได้พลังวิญญาณ120 คะแนน หวังหยูชักหมัดออก เช็ดเลือดจากตัวอสูรมีด แล้วยืนตัวตรง ถอยไป10 กว่าเมตร รอเจ้าหน้าที่เก็บกวาดสนาม ตั้งแต่ต้นจนจบ ใบหน้าของเขาไม่มีรอยยิ้มภูมิใจ มีแต่ความสงบและเยือกเย็น เขารู้ว่านี่แค่เริ่มต้น ข้างหน้ายังมีศัตรูที่เก่งกว่านี้ ผ่านด่าน2สำเร็จ จะท้าทายด่าน3ต่อไหม เสียงของครูฝึกดังขึ้นอีกครั้ง แต่หวังหยูได้ยินว่าเสียงนั้น มีการสั่นเล็กน้อย เหมือนตกใจกับฝีมือเขา ต่อ หวังหยูตอบอย่างเย็นชา เริ่มนับถอยหลัง10 วินาที 19 8 7 ครูฝึกไม่พูดพร่ำ นับถอยหลังทันทีคราวนี้ประตูยังไม่เปิด หวังหยูรู้สึกอุณหภูมิในสนามสูงขึ้น อาจจะเกี่ยวกับอสูรกายไฟ หวังหยูเดาในใจ นับถอยหลังจบเร็ว ฮ่าฮ่าประตูเปิดออก หวังหยูเห็นอสูรกายด่าน3อสูรกายนี้ตัวเท่าคนปกติ รูปลักษณ์แปลกมาก ร่างของมันเป็นทรงมนุษย์ แต่ไม่มีผิวหนัง มีแต่เปลวไฟที่ลุกไหม้ เหมือนโครงกระดูกที่กำลังลุกไหม้ เปลวไฟรอบตัวมันเป็นสีแดงแปลก ฮ่าฮ่าเหมือนเลือด ไฟของมันร้อนมาก ละลายโลหะแข็งได้ในพริบตา รอบๆอสูรไฟ อากาศบิดเบี้ยวเพราะความร้อน ทั้งสนามด่าน เหมือนเตาไฟขนาดยักษ์ย้าย อสูรไฟ หวังหยูจำแนกอสูรกายนี้ได้ต้องบอกว่าค่ายฝึกตั้งใจมากอสูรกายทุกตัวเก่งเกินระดับ แต่หวังหยูไม่หวั่นกับพลังของอสูรไฟเขามีความคิดเดียวคือฆ่าอสูรกายบูมอสูรไฟไม่บุ่มบามเหมือนอสูรมีดไม่โจมตีก่อนมันรอบคอบหลังจากเดินออกจากประตูเหล็กมันปลดปล่อยพลังไฟทันทีทำให้รอบตัว100 เมตรกลายเป็นทะเลเพลิงนี่คือความสามารถพิเศษของมันเขตแดนเปลวไฟไฟลุกโชนส่งเสียงดังเปรี้ยฮ่าฮ่าทะเลเพลิงเดือดทำให้อุณหภูมิในสนามสูงขึ้นหายใจลำบากและทะเลเพลิงร้อนสุดฮ่าฮ่าละลายโลหะผสมได้ง่ายฮ่าฮ่าชุดเกราะระดับเงินถ้าตกในทะเลเพลิงไม่กี่วินาทีก็ไม่เป็นเท่าตามแผนของอสูรไฟเปิดเขตแดนเปลวไฟแล้วบีบหวังหยูให้เข้ามาลดพื้นที่เคลื่อนไหวของหวังหยูแล้วเผาหวังหยูให้ตายแต่ทันใดนั้น หวังหยูทำอะไรที่ทำให้มันตกใจหวังหยูเดินเข้าไปในทะเลเพลิงเองหวังหยูไม่ลังเลเลยเด็ดเดี่ยวมากมนุษย์คนนี้บ้าไปแล้วใครให้ความกล้ามันทำอะไรบุ่มบามแบบนี้แม้แต่ผู้ทำพันธสัญญาระดับทองตอนจับฉันมายังใช้ผู้ที่มีพลังน้ำแข็งกดเขตแดนเปลวไฟถึงจับได้อสูรไฟงงไปเลยหวังหยูไม่มีพลังน้ำแข็งแม้แต่ภายนอกมันยังดูออกวิญญาณที่หวังหยูแปลงร่างเป็นแค่ซอมบี้ระดับต่ำสุดแต่เขากล้ายังไงกัน วินาทีที่หวังหยูเข้าไปในทะเลเพลิงเปลวไฟรอบๆเหมือนทหารที่ซื่อสัตย์รู้สึกถึงผู้บุกรุกพุ่งเข้าใส่เขาทันทีไฟลุกโชนกลืนหวังหยูไปมองไม่เห็นตัวเขาไอ้นั่นบุ่มบามเกินไปแล้วไฟของอสูรไฟไม่ใช่ไฟธรรมดามีอุณหภูมิสูงมากเข้าไปเองไม่ใช่หาความตายหรือไงในห้องควบคุมครูฝึกวัยกลางคนในชุดเครื่องแบบดูเคร่งขรึมพลังวิญญาณของเขาเป็นทอง2 ดาวแต่ก็ไม่กล้าให้ไฟของอสูรไฟเผาครูฝึกหันไปหาซุนฉางหลิงข้างฮ่าฮ่าอดพูดไม่ได้ว่าหัวหน้าเด็กคนนี้เป็นเด็กดีนะถ้าเราไม่หยุดเขาอาจจะพังเพราะอสูรไฟคุณจำได้ไหมว่าคุณมาที่นี่ได้ยังไงซุนฉางหลิงไม่ตอบคำถามเขาแต่ถามกลับครูฝึกวัยกลางคนชะงักตอบอย่างจริงจังเดิมผมไม่ได้ถูกเลือกเป็นครูฝึกค่ายนี้ผมได้ยินว่ามีครูฝึกคนหนึ่งบาดเจ็บเลยต้องออกจากค่ายไปทำให้ตำแหน่งครูฝึกเลื่อนลงมา แล้วถึงตาผมซุนฉางหลิงพยักหน้าดีคุณซื่อสัตย์มากครูฝึกวัยกลางคนงงเขาไม่รู้ว่าคำถามนี้เกี่ยวอะไรกับการช่วยหวังหยูครูฝึกอดเตือนไม่ได้หัวหน้าแล้วหวังหยูล่ะไม่ต้องสนใจเหรอซุนฉางหลิงโบกมือเบาฮ่าฮ่าอะไรกันเด็กดีขนาดนี้ครูฝึกวัยกลางคนรู้สึกเสียดายคุณเป็นห่วงเขาเหรอซุนฉางหลิงยิ้มลึกซึ้งผมแค่คิดว่าหวังหยูมีศักยภาพสูงและจุดประสงค์ของค่ายเราคือค้นหาอัจฉริยะเพื่อฝึกให้เป็นเสาหลักของตึกใหญ่คุณพูดถูกผมไม่ลืมภารกิจของตัวเองแต่หยุดครู่หนึ่งซุนฉางหลิงพูดว่าคุณไม่ต้องห่วงไอ้เด็กนี่คุณมีเรื่องแต่เขาจะไม่เป็นไรอะไรนะผมระดับทองนะครูฝึกวัยกลางคนตกใจระดับทองน่ะเหรอซุนฉางหลิงบ่นพึมพำรู้ไหมว่าทำไมผมถามว่าคุณมาที่ค่ายนี้ได้ยังไงเพราะครูฝึกที่บาดเจ็บ ถูกหวังหยูซ้อมจนเข้าโรงพยาบาลน่ะสิครูฝึกวัยกลางคนตกใจเขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้หวังหยูแค่ระดับทองแดงแต่ครูฝึกเป็นระดับทองแต่เขากลับชนะระดับทองได้ผมเจออัจฉริยะมานับไม่ถ้วนแบบนี้โคตรแปลกเลยซุนฉางหลิงอดถอนหายใจไม่ได้เขายื่นมือชี้ไปที่จอได้เวลาพิสูจน์ปาฏิหาริย์แล้วครูฝึกวัยกลางคนงงหันกลับไปมองจออีกครั้งเขาเห็นร่างของหวังหยูพุ่งทะลุเปลวไฟปรากฏตัวต่อหน้าอสูรไฟเหมือนเทพที่เกิดจากไฟอสูรไฟเห็นหวังหยูเดินผ่านทะเลเพลิงมาโดยไม่บาดเจ็บดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและโกรธมันอ้าปากส่งเสียงคำรามโกรธฮ่าฮ่าแล้วพุ่งเข้าใส่หวังหยูพร้อมกับพลังไฟที่ลุกโชนกลายเป็นดาบไฟถูกมันจับไว้ในมือดูดุร้ายแต่หวังหยูมองอสูรไฟที่พุ่งมาสายตาไม่มีรอยตื่นตระหนกดูสงบและเย็นชาเมื่ออสูรไฟเข้าใกล้วินาทีนั้นหวังหยูยื่นมือออกไปการเคลื่อนไหวของเขาคล่องแคล่วและสง่างามเหมือนกำลังลูบดอกไม้บอบบางแต่ในมือเขามีพลังมหาศาลบีบคอของอสูรไฟไว้อสูรไฟกรีดร้องอย่างน่าสังเวชร่างของมันในมือหวังหยูดิ้นไปมาแต่มือของหวังหยูเหมือนคีมเหล็ก บีบคอของอสูรไฟแน่นทำให้มันขยับไม่ได้สายตาของหวังหยูเต็มไปด้วยความเย็นชาเหมือนในสายตาของเขาอสูรไฟเป็นแค่สิ่งเล็กน้อยหวังหยูออกแรงเบาฮ่าฮ่าได้ยินเสียงกรอบชัดเจนคอของอสูรไฟหักร่างของมันหมดพลังทันทีล้มลงกับพื้นไฟบนตัวมันค่อยๆดับเหมือนเทียนที่ไม่หมดค่าอสูรไฟเงิน6ดาวได้160คะแนนจบแล้วเหรอในห้องควบคุมครูฝึกวัยกลางคนตกใจไม่จบแล้วจะไงซุนช้างหลิงถามกลับผ่านด่าน3แล้วจะต่อไหมเสียงของครูฝึกดังขึ้นอีก หวังหยูตอบอย่างมั่นใจและคราวนี้คู่ต่อสู้ของเขาออกมาอุณหภูมิในสนามลดลง10กว่าองศาทันทีอสูรน้ำแข็งเงิน9ดาวต่างจากอสูรไฟ ร่างของอสูรน้ำแข็งสูง3 เมตรแขนขาหนาและแข็งแรงเหมือนเสาน้ำแข็งมือมีกรงเล็บน้ำแข็งคมกรงเล็บแต่ละอันเหมือนใบมีดด้านหลังอสูรน้ำแข็งลากหางน้ำแข็งยาวเหมือนแส้ที่คล่องแคล่วบนผิวของอสูรน้ำแข็งคลุมด้วยเกราะน้ำแข็งใส เหมือนป้อมปราการที่แข็งแกร่งเกราะน้ำแข็งนี้ส่องแสงสีน้ำเงินเย็นเกราะแต่ละชิ้นมีขอบคม ตัดสิ่งที่เข้าใกล้ได้ง่ายฮ่าฮ่ารอบๆอสูรน้ำแข็งอากาศเต็มไปด้วยหมอกเย็นเป็นไอเย็นที่ออกจากตัวมัน หมอกนี้ทำให้อุณหภูมิรอบๆลดลงเหมือนอยู่ในหิมะ เขตน้ำแข็งอสูรน้ำแข็งคล้ายอสูรไฟบ้างรอบคอบแม้เจอหวังหยูมนุษย์ระดับทองแดง9ดาวมันก็วางแผนเปิดเขตก่อนเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบแต่มีประสบการณ์จากก่อนหน้าหวังหยูไม่รอให้มันได้เปรียบเขาโจมตีก่อนบูมเท้าของเขากระทืบพื้นพื้นแตกเป็นใยแมงมุม วินาทีต่อมาหวังหยูมาถึงหน้าอสูรน้ำแข็งหมัดกระแทกหน้าอกมันหาความตายหรือไงดวงตาของอสูรน้ำแข็งมีแววดูถูกเกราะน้ำแข็งบนตัวมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเทียบได้กับมีดระดับเงินที่ทำจากโลหะผสมตัดเหล็กได้เหมือนโคลนในสายตามันการกระทำของหวังหยูเหมือนส่งเป็นการส่งตัวเองไปตายให้คนอื่นฆ่าบูมแกรกเสียงดังสนั่นตามด้วยเสียงแตกหวังหยูต่อย แต่เกราะป้องกันของอสูรน้ำแข็ง แต่หวังหยูไม่บาดเจ็บ นี่มันอะไรกัน อสูรน้ำแข็งตกใจ ผู้ทำพันธสัญญาระดับทองแดง9ดาวทำลายเกราะของมันได้ง่าย ฮ่าฮ่าแต่ความคิดนี้กลายเป็นความคิดสุดท้าย บูม หวังหยูต่อยอีกหมัดทำลายหัวใจของอสูรน้ำแข็ง ปัง อสูรน้ำแข็งล้มลง มันตายตาไม่หลับ หวังหยูไม่มองอสูรน้ำแข็งอีก เขาไม่รอให้ครูฝึกถาม แม้ว่าเขาจะไม่รอให้ครูฝึกถาม ด่าน5เป็นอสูรกายระดับทอง เจอคำถาม หวังหยูตอบสั้นๆว่า แน่ใจ ในสนามหวังหยูผ่าน3การต่อสู้ ในสนามหวังหยูผ่านการต่อสู้3ครั้ง